วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง <laughs> พี่ปืนใหญ่สวัสดีครับ แม่มาคนแรกเลยนะพี่ปืนใหญ่เมืองคอนเนี่ย ก็ฝนตก นะฮะ ตอนนี้ ง่วงเลย นะสวัสดีครับพี่สุริยะ ประเด็นคือ <laughs> ง่วงอะนะไหลหาวอะนะ แต่ว่ายังไม่กล้านอนเพราะอะไรรู้ไหม ให้ทาย เพราะอะไรรู้ไหม ง่วงอะนะ แต่ยังไม่อยากนอน เพราะอะไร <laughs> ไหลหาวแล้วเนี่ย ยาก่อนนอน <laughs> ยาก่อนนอน คุณพระช่วย วิตามินแดกเข้าไป <laughs> เออ ยังอิ่มอยู่เลยเนี่ย ยังอิ่มอยู่เลยอ่ะ กินข้าวไปเมื่อตอน ประมาณทุ่มหนึ่งไม่ถึง กินยำปลากระป๋องกับลาบหมู วิลล่าชนะแล้วตกรอบเหรอคือ12นัดแล้วนะที่เล่นที่วิลล่าพาร์คแล้วไม่แพ้มา แต่หนูมองว่าคืนนี้ไม่น่ารอด เอาจริงนะ เออ ง่วงอ่ะ แล้วก็เริ่มหนาวแล้วฝนตกดูดิทุกคนลุกเลย ฝนตก เขานอนกันหมดแล้วเหลือหนูคนเดียวเนี่ย ไม่ได้ดูบอลเนี่ย หลับ ถ้ากินยานี่คือหลับ วิตามินด้วยอะไรด้วยเยอะแยะไปหมด คือ ถ้าให้หนูคาดเดา หนูยังเชื่อนะว่าปารีสจะบุกมาชนะแอสตันวิลล่าได้ อันนี้ในความแต่ใจหนูเนี่ยเชียร์วิลล่านะบอกตรง ใจหนูเนี่ยเชียร์วิลล่ากับอาร์เซนอลในถ้วยใหญ่ ทั้งด้วยถ้วยยูโรปาลีกก็จะเชียร์แมนยูกับสเปอร์ ส่วนยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็จะเชียร์เชลซี โอ้ย สงสัยไม่ถึง10 นาทีหรอก ต้องแยกย้ายแล้วเราอะ ระหว่างนี้ขอกินยาไปก่อน กินปุ๊บนอนปั๊บ <laughs> โอ้ย นี่นะฮะ ให้ดูของขวัญวันเกิด ที่จะนำไปให้คุณสรยุทธ์ นี่เห็นไหม เห็นตัวเลขที่อยู่นี้ไหม แกะเองนะเนี่ย เนี่ยมือด้านทั้งวันเลยเนี่ย ให้ดู นี่คือแชมป์ลีกสูงสุด 19 สมัย ของลิเวอร์พูล นะฮะ สลักอย่าฟลัดข้อความนะครับ นะฮะ คุณอะไรเนี่ยคิมบอ007อะไรเนี่ยอย่าฝัดข้อความนะฮะ เพจนี้ไม่ฝัดข้อความนะ พี่อายุเท่าไหร่ลองไป search ดู นะฮะใน Google ลอง search อายุดูว่าโก๊ะตี๋อายุเท่าไหร่นะ ในวิกิพีเดียก็ได้นะอย่าฝัดข้อความเด้อ เห็นป่ะ ทั้งหมด19สมัย นะฮะ เป็นไม้พยุง ที่ลอกเปลือกออกแล้วเดี๋ยวเราลงแลกเกอร์ ให้เขาไว้แขวนหมวก แขวนกุญแจ แขวนเสื้อ อย่าไปให้เขาของขวัญวันเกิดนะฮะ เป็นไม้พยุงที่หนูปลูกเองนะตั้งแต่ต้นเท่านิ้วก้อยอ่ะ อันนี้มันกิ่งมันแห้ง ก็เลย ตัดลงมา มาพูดถึงเรื่องฟุตบอลคืนนี้ก่อนดีกว่านะครับ บ้านพี่ฝนตกไหมไม่ได้ยินเสียงฝนเหรอเนี่ยถามจริง คุณทอมแยม ไม่ได้ยินเสียงฝนจริงเหรอ กูเป็นไงบ้างครับ โก้นอนอยู่ที่เตียง หลับแล้ว ทุกคนในสวนหลับหมดตอนนี้ยกเว้นหนูนะฮะขออนุญาต เดี๋ยวไปกินก่อนนอนดีกว่านะฮะในห้องนอนกินแล้วหลับเลยเห็นแล้วท้อ วิตามินอะไรไม่รู้เนี่ย น้องจัดไปให้ มาพูดถึง ฟุตบอล คือเราก็เอาจริงๆอ่ะ เราเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็จริงแต่บางคนก็เห่อไปเอาจริงนะ แฟนลิเวอร์พูลบางคนก็เห่อไปหนูไม่ได้เป็นแฟนลิเวอร์พูลที่เห่ออะไรขนาดนั้น คือ หนูว่าบางคนก็เยอะไป อันนี้แบบพูดตรงๆอะนะบางทีใส่เสื้อใส่อะไรเงี้ยเกรงใจคนอื่นเขาบ้าง คือทำไมแต่งตัวทุกวันจะต้องมีโลโก้ลิเวอร์พูลทุกวันเลยเหรอ คือ หนูแบบจริงๆ บางคนมันก็เห่อไปอ่ะ จริงๆมันไม่ต้องเห่อขนาดนั้นก็ได้นะ ไม่ต้องประกาศสักดาให้เขารู้ว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลตลอดเวลาก็ได้เอาจริง ใช่ไหม นะ ตากพัดลม ต้องใส่หมวกเดี๋ยวไม่สบาย เอาจริงๆ คือบางคนเป็นแฟนลิเวอร์พูลที่แบบ เห่อเยอะต้องใส่เสื้อลิเวอร์พูลต้องใส่ส้นตีนอะไรต้องมีโลโก้สโมสรลิเวอร์พูลคืออะไร ทำไมจะต้องประกาศสักดาคนอื่นเขารู้ว่ามึงแฟนลิเวอร์พูลเหรอ แบบลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่20ต้องประกาศอย่างนี้เหรอ ทุเรศเอาจริงเห่อ ไอ้พวกนี้หนูไม่ค่อยชอบเลยเอาจริง ไม่ค่อยชอบ คือไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่าตัวเองเป็นแฟนลิเวอร์พูลบางทีใส่เสื้ออย่างเงี้ย ใส่หมวกเงี้ย บางทีใส่รองเท้า ต้องทำให้คนอื่นเขารู้ว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูล <laughs> พี่ตีบอก ไม่กล้าใส่เลยกลัวโดนล้อใส่ไปเถอะนะฮะแผ่วปลายฮะ คุณยังจะให้ลิเวอร์พูลแผ่วปลายเหรอ คุณตุลเชษฐ์ ทั้งโลกเขายอมรับกันหมดแล้วนะคุณตุลเชษฐ์ยังไม่ยอมอีกเหรอ ยังคิดว่าลิเวอร์พูลจะแผ่วปลายแพ้6 นัดรวดแม่งเลยใช่ไหม ใช่ไหมคุณตุลเชษฐ์ แพ้6 นัดรวดเลยใช่ไหมลิเวอร์พูลนี่คือแบบแพ้6 นัดรวดเลย แผ่วปลายแน่ๆว่าวแดกใช่ไหมหรือยังไง นะฮะ คุณธนเดชพี่ชื่ออะไรครับงามครับผมไม่แก้มคำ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 นี่ชื่อพี่ ชื่อมันไม่ก็ไม่กันยาก็ไม่กันกันก็ไม่กัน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  นี่ก็ชื่อพี่นะฮะ ปีนี้เราเตรียมฉลองแชมป์กันค่ะจากเอมี่ภูเก็ตพี่เอมี่ขอบคุณครับ นะฮะถ้าพี่ล็อกจริงๆขึ้นมาทำไงครับ จะต้องเรียกว่าพลิกล็อกอะไรอีกเหรอ มันจะมีอะไรพลิกล็อกอีกเหรอแค่6 นัดจาก ขอแค่6 แต้มเนี่ย คุณคิดว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปแพ้ เลสเตอร์เงี้ยเหรอ แล้วก็แพ้คาบ้านให้สเปอร์เงี้ยเหรอ คือแบบ คิดว่าอาร์เซนอลจะต้องชนะ6 นัดรวดว่างั้น หรือไง มันเป็นไปได้จริงเหรอ ถามจริง เขายอมกันหมดแล้วนะคนทั่วโลกเขายอมกันหมดแล้วนะ ยังมีบางคนที่คิดอย่างนี้อีกเหรอคิดแบบเฮ้ยกูจะแช่งให้ลิเวอร์พูลแม่งว่าวแชมป์ว่ะมึงต้องว่าวมึงต้องว่าวมึงต้องแพ้6 นัดรวดมันมีคนอย่างนี้จริงเหรอ คนที่ยังไม่ยอมอย่างเงี้ยมีจริงด้วยเหรอ ฮะ ตอบสิ มันมีคนที่แบบว่ายังไม่ยอมยังแบบยังแช่งสม่ำเสมอยังแช่งแบบ มึงจะชนะยังไงกูก็ยังแช่งอย่างเงี้ยมันมีอย่างงี้ด้วยเหรอ บางสิ่งบางอย่างนะอันนี้บอกเฉยๆนะ ถ้าคนเรารู้จักยอมรับความจริงได้มันจะลดความเจ็บปวดน้อยลงเชื่อหนู แทนที่เราจะโทษคนนู้นโทษคนนี้ เหมือนบางคนน่ะลิเวอร์พูลแพ้อย่างเงี้ยด่าคนนู้นด่าคนนี้เราลองหัดชื่นชมคู่ต่อสู้บ้าง ลองให้เกียรติคู่ต่อสู้บ้างเราอยากได้รับเกียรตินั้นเราควรที่จะยื่นเกียรตินั้นให้คนอื่นบ้างนะครับเราจะได้รับเกียรตินั้นกลับคืนมาบ้าง การชื่นชมคนอื่นมันไม่ถึงกับตายหรอกครับ การที่บอกว่าเฮ้ย นิวคาสเซิลแม่งเล่นดีกว่าลิเวอร์พูลนัดชิงคาราบาวครับว่ะ มันดีกว่าจริงๆไงเราต้องยอมรับ ไม่ต้องหาข้ออ้างนักเตะแผ่วไปนักเตะอ่อนล้า rotation ถ้วยนี้ไม่เอาส้นตีน อย่าหาข้ออ้าง ก็บอกไปเลยว่าลิเวอร์พูลเล่นห่วย ห่วยกว่านิวคาสเซิลนิวคาสเซิลก็เล่นดีกว่าก็สมควรที่ได้แชมป์ เราต้องหัดยอมรับความจริงบ้าง เราจะไม่เจ็บปวดเชื่อหนู การให้เกียรติคนอื่นหนูว่าวันหนึ่งที่เราได้รับชัยชนะคนอื่นก็จะให้เกียรติเรา เหมือนกันกับแมตช์ที่เจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงก็ลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้ จะให้ตอบไปยังไง หนูก็พูดเลยว่าเฮ้ยนัดแรกอะ ชนะเขาได้แบบฟลุกๆ แต่ไอ้นัดสองเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมรับถูกไหมล่ะ จริงๆหนูมองว่า ตอนเนี้ยกองแช่ง ที่เป็นฝั่งตรงข้ามลิเวอร์พูลอ่ะหนูว่าคุณควรที่จะยอมเปิดใจ แล้วก็ยอมรับความจริงบ้างได้แล้วว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลมันใกล้แล้วว่ะ คนอื่นเขามองว่ามันไม่มีโอกาสพลาดแล้ว นะครับ หนูเชื่อว่าอาร์เตต้าเองอ่ะด้วยวิธีการจัดตัวเราก็เห็นว่าเฮ้ยอาร์เตต้าก็ไม่ได้เอา ไม่ได้เน้นอะไรในพรีเมียร์ลีกเพราะเขาก็มั่นใจว่าลิเวอร์พูลไม่น่าพลาด แต่มันยังมีแผนกแช่งอ่ะ กูแช่งแบบไม่ลืมตาอ้าปากไม่ฟังเหนือฟังใต้ไม่รู้สี่รู้แปดกูจะแช่งมึงต้องว่าวมึงต้องว่าวมึงต้องว่าวมึงต้องไม่ได้มึงต้องแพ้6 นัดติด เลอะเทอะ มันไม่เกี่ยวว่าหนูเก่ง มันไม่เกี่ยว อันนี้เรากำลังพูดถึงความเป็นจริงว่าเฮ้ย คนเราอ่ะแทนที่จะหาข้ออ้าง โทษนู่นโทษนี่เราลองยอมรับความจริงบ้างว่าเฮ้ย ครั้งที่ลิเวอร์พูลแพ้ นิวคาสเซิลเราสู้เขาไม่ได้จริงๆ ถูกไหม ซึ่งหนูก็ให้เกียรตินิวคาสเซิลหนูยอมหนูพูดตรงๆในช่องหนูว่าเฮ้ย ลิเวอร์พูลสู้นิวคาสเซิลไม่ได้ทุกประตู ไม่ว่าจะเป็น แรง ฮึกเหิมไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นแท็กติก การวางเกมหรือ passion ในเกมต่างๆนานา ลิเวอร์พูลแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้น มันก็ไม่แปลกที่นิวคาสเซิลเขาจะได้แชมป์คาราบาวครับ นะครับ อย่างที่บอกแหละ ว่า บางสิ่งบางอย่างถ้าเรายอมรับความจริงได้บ้างเนี่ยมันจะลด ความเจ็บปวดลงไปได้เยอะ ลองลืมตามาแล้วเราลองดูความจริงว่าเฮ้ยความจริงมันคืออะไร เหมือนเนี่ยความจริงที่มันกำลังจะบังเกิดก็คือลิเวอร์พูลกำลังจะคว้าแชมป์ กำลังจะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่20หรือแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่2เป็นเรื่องจริงไง ซึ่งต่างประเทศน่ะบางสำนักโพลเขาปิดลับแล้ว คุณไม่ต้องมาพนันขันต่อแล้วว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์กี่เท่าไหร่แทงเท่าไหร่ไม่มีแล้ว เขาจ่ายกันแล้ว แต่ก็ยังจะมีคนบางจำพวกที่แบบเฮ้ยกูจะต้องแช่งยังมีหวังนะ ตราบใดที่ลิเวอร์พูลแม่งยังไม่ได้แชมป์ยังไม่ได้ ฟานไดค์ยังไม่ได้ชูถ้วยกูจะต้องแช่งกูจะต้องแบบ เอาให้ได้ เราลองยอมรับความจริงบ้างนะครับบางทีบางครั้งความเจ็บปวดมันจะน้อยลงนะครับ มันจะบรรเทา รู้แหละว่าเจ็บ รู้แหละว่าอิจฉา รู้แหละว่ารู้สึกว่าเพราะว่าไออารมณ์แบบเนี้ยแฟนลิเวอร์พูลเคยเป็นมาก่อน มองขึ้นไปเอาอีกแล้วแชมป์อีกแล้วไอ้สัตว์ ปีนี้ไม่แชมป์ปีหน้ามึงก็แชมป์ แฟนลิเวอร์พูลทุกคนเคยเป็น แฟนหงแดงถ้าเชียร์มาตั้งแต่ยุค 90 เนี่ย ยุคหนูเนี่ย เป็นหมด คำว่าอิจฉาตาร้อนมันมี นะครับ แต่อย่างที่บอกอะเรา ลองหัดยอมรับความจริงบ้างว่าเฮ้ย ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปความเก่งของนักเตะหรือ ทีมในแต่ละทีมมันก็อาจจะแตกต่างกันไปแน่นอน เดี๋ยวมันจะมีวันหนึ่งที่ลิเวอร์พูลตกต่ำแล้วมันก็จะมีวันหนึ่งที่แมนยูกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม มันเป็นวัฏจักรของฟุตบอล จริงๆมันไม่มีใครเก่งไปได้ค้ำฟ้าตลอดรอดฝั่งหรอกเหมือนบาร์เซโลนาในยุคที่แบบ หลายคนบอกเฮ้ยเป็นเอเลี่ยนมาจากดาวอังคารอย่างเงี้ยเล่นบอลตะกิตะก้า ต่อบอลโจจ้าโจจ้ากองหน้าไม่มีแต่ยิงประตูได้ไม่ก่อเป็นกรรม วันหนึ่ง ก็ตกต่ำได้ บาร์เซโลนา นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นวัฏจักรของฟุตบอล เวลาขึ้น อย่าหลง เวลาลงจะได้ไม่เจ็บ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ คำนี้แฟนลิเวอร์พูลยุค 90 เข้าใจดีนะครับไม่ได้คำว่าเกินจริงเลย มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับพวกเรานะครับชาวเดอะคอปเพราะฉะนั้น ในวันนี้หนูว่าเราก็ดีใจกันได้แหละนะครับในวันที่เฮ้ย ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะปลดแอกออกจากบ่า ปลดแอกคำว่าใต้อานัตของ ราชาปีศาจแดง เราเคยอยู่ใต้อานัตของราชาปีศาจแดงมาหลายปีมากๆนะครับ เขาถมถุยเขาแซะเขาแซวว่าเขาคือทีมที่ได้แชมป์ลีกสูงสุดมากที่สุดบนแผ่นดินอังกฤษ20 สมัย ถ้าปีนี้ลิเวอร์พูลทำได้ สมมตินะ สมมติว่าลิเวอร์พูลทำได้ ก็จะเป็นแชมป์ลีกสูงสุด 20 สมัยเท่ากัน ส่วนบางคนบอกว่าเฮ้ยกูไม่นับหรอกไอ้แชมป์ลีกสูงสุดเพราะชื่อเมื่อก่อนมันเป็นอีกแบบนึงเดี๋ยวนี้มันเป็นอีกแบบนึง ก็ไม่เป็นไร นะครับ คุณจะไม่นับหรือคุณจะนับก็แล้วแต่ท่าน จะบอกเฮ้ยแมนยูแชมป์พรีเมียร์ลีก13 สมัยลิเวอร์พูลเป็นสมัยเดียวก็เอาที่สบายใจ เนาะ คิดแบบไหนแล้วมันสบายใจคิดแบบไหนแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน สะดวก แล้วก็โล่งใจก็คิดแบบนั้น หนูมองแบบนี้นะ ส่วนแฟนลิเวอร์พูลหลายๆคนหรือทั่วโลก เขาก็คิดแบบที่หนูคิดนี่แหละว่า มันคือแชมป์ลีกสูงสุด สมัยที่ 20 เท่ากับราชาปีศาจแดง ผมไม่เคยเห็นนะ รอยคีนหรือคันโตน่าหรือริโอเฟอร์ดินานด์หรือแกรี่เนวิล ออกมาพูดว่าเฮ้ย แมนยูกูแชมป์พรีเมียร์ลีก13 สมัยลิเวอร์พูลมึงแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยเดียว ไม่เหมือนกัน ไม่เคยเห็นนะเคยเห็นไหมกองโต้อย่างอีริกคอนโตน่าออกมาแบบเฮ้ยลิเวอร์พูลแม่งกระจอก แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยเดียวแมนยูแชมป์13 สมัยเว้ย มีไหมมีนักเตะต่างประเทศเขาขิงไม่ขิงกันนะ ก็มีแต่พวกเรานี่แหละนะประเทศที่เจริญแล้วอย่างพวกเรานี่แหละ ที่เอาไอ้ตรงนี้มาหักเหลี่ยมเอามาเฉือนคมเอามาแบบ พูดให้เจ็บช้ำน้ำใจหวังว่าเฮ้ย ไม่ได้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 กูยอมไม่ได้ จะมาบอกว่าแชมป์ลีกสูงสุดเท่ากันไม่ได้เพราะมึงเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแค่สมัยเดียว แมนยูกู13 สมัย อีกหลายปีกว่ามึงจะเท่ากู อ่ะก็เอาที่สบายใจ เนาะ โอเค เราจะมาพูดถึง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้นะครับ อย่างที่เมื่อกลางวันนะครับหนูก็พอจะอัดคลิปแล้วก็บอกคนในช่องไปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ให้หน่อยให้ถึง100นะครับ หนูอาจจะอยู่ไม่ดึกมาก เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจาะเลือดอีกแล้ว นะแต่ว่าไม่ต้องอดน้ำไม่ต้องอดข้าว สองคู่ นะครับหนูมองว่า คืนนี้แอสตันวิลล่าเปิดวิลล่าพาร์ครับการเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งแมตช์แรกอะ วิลล่าหนูว่าแพ้เยอะไปหน่อย ถ้าถามหนูนะแพ้ 3-1 ถ้าแพ้ 2-1 เนี่ย แบบ ตู้ไปตู้มาจับพลัดจับผลูชนะ 1-0 ยังน้อยต่อเวลา ชนะ 2-0 เข้ารอบเลยแต่พอกลายเป็นแบบ พอ 3-1 หนูว่ายากไปหน่อย กับการ comeback กลับมาของแอสตันวิลล่าแล้วหนูมั่นใจด้วยวิลล่าไม่ชนะวันนี้ อันนี้คือจากการฟันธงของหนูนะมันยังไม่เกิดหรอกเราก็ไม่รู้ แต่เมื่อคืนหนูบอกบอลมาชนะ 1-0 นะไปฟังย้อนหลังได้ นะครับ ถ้าจะให้ฟันธงลงสกอร์สำหรับคู่นี้ นะครับหนูก็ยังมองว่าปารีสแซงต์แชร์แมงจะใช้ ความเด็ดขาดเฉียบคมในการต่อบอลในการทำชิ่งช่องแคบๆแล้วก็ ตัวบัค นะฟรีชาควารัสเกเลียหนูว่าวันนี้แผลงฤทธิ์ หนูฟันธงลงสกอร์ว่าคู่นี้นะครับยังเก่งคือเสมอ นะฮะวิลล่าสามารถยันเสมอปารีสได้แต่หนูเชื่อว่า มันจะไม่เป็นเยี่ยงนั้นหนูเชื่อว่าปารีสแซงต์แชร์แมงจะบุกชนะแอสตันวิลล่าได้ นะครับ อีกคู่หนึ่งก็ไม่ต้องหนูว่าเด็ก3 ขวบยังรู้อะนะ เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา แมตช์แรกที่คัมนูโดนอัดมา4 เม็ดตูดบานไป วันนี้หนูเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเปิดโอกาสอย่างทีมของดอร์ทมุนด์ก็คงเปิดโอกาสให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆหรือก็คงลองก่อนแหละครึ่งแรกๆอาจจะแบบจัดตัวเต็มที่ก่อนลองก่อนว่าได้ไหมอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้ว โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อาจจะชนะได้นะ หรืออย่างเต็มที่ก็คือเสมอ แต่สุดท้ายหนูว่า ก็จะเป็นบาร์เซโลนาที่ผ่านเข้ารอบไป นะครับ คืนนี้มันไม่มีอะไรน่าดูเอาจริงๆนะฮะ มันเกมค่อนข้างขาด วิลล่าก็แพ้มาเยอะ ดอร์ทมุนด์ยิ่งแพ้มาเยอะใหญ่เลยนะครับ แล้วทั้งสองทีมที่แพ้มาก็กลับมาเล่นภายในบ้าน ไป กดไลค์สองคนจะไปนอนแล้ว นะไปนอนกินยา แล้วก็หลับ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน นะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ขอบคุณทุกคนที่ support กันนะครับกดติดตามก็ อย่างที่บอกครับเอาที่สบายใจแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กไก่เด็กผีเด็กปืนเด็กสิงห์เด็กแมนซิตี้เด็กเรือใบเด็กหงส์ เด็กท็อตแนมฮอตสเปอร์เด็ก นิวคาสเซิลจะใครก็แล้วแต่นะก็สามารถกดติดตามได้เวลาทุกค่ำคืนเราก็จะมาคุยเรื่องบอลกัน อาจจะยาวบ้างสั้นบ้างก็แล้วแต่คืนนะอย่างคืนเนี้ย พรุ่งนี้หนูต้องไปหาหมอ ก็ยอมรับตรงๆว่าอาจจะไม่ได้ดูนะ แต่ถ้าได้ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกว่าเกมเป็นยังไงแต่อาจว่าคาดว่าอาจจะไม่ได้ดูเพราะตาจะหลับแล้วนะฮะไหลหาวแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ย้ำกันอีกครั้ง นะครับหนูมีธุรกิจมะม่วงนะครับโกแมงโก้ ใครนะฮะสนใจสั่งได้นะครับ1กล่อง3กิโลกรัม390 บาทรวมส่ง นะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ 0830045236 นะครับย้ำอีกครั้ง 0830045236 เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเกรด A นะฮะเป็นเกรดส่งออกอะนะครับ กล่องหนึ่ง3กิโลกรัมนะฮะ390 บาทรวมส่ง อย่างต่ำก็มี6ลูกถ้า6ลูกจะลูกละครึ่งโลกว่า แต่ไม่เกิน7ลูกเพราะหนูคัดไซส์มาคือลูกหนึ่งไม่ต่ำกว่า4ขีด นะครับ ก็จะประมาณนี้ ใคร อยากสั่งไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะคนเฒ่าคนแก่ เป็นคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าของบริษัทไหนอะไรเงี้ยสั่งมะม่วง ไปกินกับข้าวเหนียวมูน รับประกันว่าช่วงนี้อร่อย นะครับย้ำเบอร์กันอีกครั้ง 0830045236 นะครับโทรมาสอบถามได้ ขออนุญาตคุยเฉพาะเรื่องมะม่วงเท่านั้น นะครับ เรื่องอื่นไม่คุยนะ แล้วก็เป็น คือส่งออกได้นะครับ มะม่วงหนูเนี่ยหนูไม่ได้ไปรับใครมาเราดิวตรงกับสวนดิวตรงกับเกษตรกรเพราะฉะนั้น ใคร ผิดเพี้ยนนิดหน่อยหรือมีปัญหาอะไรหนูเปลี่ยนให้ นะครับ รับประกันนะครับเอาคำว่าโก๊ะตี๋รับประกันการันตี ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับขอบคุณทุกคนมาก รักนะ รู้ไหม ขออนุญาตไปกินวิตามินรวมถึงยาก่อนนะ <laughs> บ๊ายบายครับฝันดีครับ